ตอนนี้มันแปดหมื่นใจแล้วเนี่ย กดอีกหน่อยมันก็จะครบหนึ่งแสนใจแล้วเนี่ย อืม ซื้อสินค้าหมายเลขหนึ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เข้าร่วมไลฟ์แล้ว อ่าหนึ่งออเดอร์มาแล้วแม่หนึ่งออเดอร์มาแล้วเหลืออีกหนึ่งออเดอร์เอง หนึ่งออเดอร์มาแล้วค่ะเหลือแค่หนึ่งออเดอร์เอง หนึ่งออเดอร์มาแล้วเหลืออีกหนึ่งออเดอร์เองเร็วช่วยกัน เคยไปหาชาคิดไหม ไปหาเขาทำไมคะ ไปหาเขาทำไมคะ เราไม่ได้รู้จักเขา ไปหาเขาเพื่อไปตีสนิทเขาทำไมคะ เราไม่ได้รู้จักเขา เขาก็ไม่รู้จักเรา ไม่ไปหาค่ะ ถ้าเราจะไปหาใครแสดงว่าเราต้องมีธุระไปหาเขา ไม่ใช่เพราะว่าเขาดังแล้วเราต้องไปหาเขา อันนี้คือไม่มีมารยาทค่ะ ไปหาเขาได้ยังไง เออ เราไม่ใช่รู้จักเขา เขาก็ไม่รู้จักเรา แถมไม่มีธุระต่อกันอีก <laughs> ไม่ไม่ได้เข้าหาง่ายขนาดนั้นนะคะ ยิ่งเป็นคนดังยิ่งต้องระมัดระวัง ยิ่งเป็นคนดังยิ่งต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ไปซีซัว ไม่ใช่ไปซีซัวไปหาเขา <laughs> นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่นึกจะไปหาใครก็ไปหา ไม่ได้ค่ะ อืม ยกเว้นว่าถ้าเขาเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ย ถ้าเขาเปิดร้านอาหาร เปิดสวนให้เข้าชมอย่างเงี้ย เราไปได้ เออ เอ้ยไปอุดหนุนพี่ชาคิดดีกว่า เปิดเขาเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ย โอเค อย่างงี้ไปได้ แต่อยู่ๆดีๆไปหาเขาเงี้ยแล้วเคาะ พี่ชาคิดอยู่ไหมคะ ขอเจอพี่ชาคิดหน่อย แสดงว่าเราเป็นคนไม่มีมารยาทนะคะ <laughs> ฮัลโหล พี่ชาคิดอยู่ไหมคะ ออกมาเจอหน่อยค่ะ หนูอยากเจอมากเลยเนี่ย <laughs> มันดูไม่แพงนะคะ มันดูไม่แพงค่ะ กดตะกร้านะคะ กดตะกร้าค่ะ ไปแล้ว แปดร้อยหกสิบแปดท่านแม่มาช่วยกัน อืม ขายทุเรียนเถอะ ขายทุเรียนดีกว่า ขายทุเรียนดีกว่า พี่ชาคิดก็โดนปลอมอันนี้เยอะนะ ไม่ใช่แค่ดิฉันนะ คนที่คนที่เป็นเซเลบเป็นดาราโดนหมด ถ้าใครขายของขายอะไรอ่ะ มันจะมีมิจฉาชีพปลอมหมด พี่ชาคิดก็โดนยุคแรกๆทุเรียนร้อยห้าสิบบาท อีคนซื้อนี่ก็ไม่ใช้สมองอะไรคิดเลย มันจะเป็นไปได้ยังไง มึงซื้อทุเรียนหมอนทองลูกร้อยห้าสิบบาท แค่มึงแค่มึงเอ๊ะ ใช้ต่อมเอ๊ะสักหน่อย มึงก็รู้แล้วว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่หมอนทองเขาจะขายลูกละร้อยห้าสิบบาท <laughs> หมอนทองนะคะ ไม่ใช่ส้มโอ เมื่อลูกละร้อยห้าสิบบาท โอ้โห โดนหลอกกันสนั่นหวั่นไหว เนี่ยโดนหลอกเหมือนกันเนี่ย สวนชาคิด โดนหลอก เอาถามว่าทำไมโดนหลอกล่ะ ก็ไม่รู้ก็นึกว่าเป็น นึกว่าเป็นของคุณชาคิด ก็เป็นคนดารา ก็เราก็อยากจะสนับสนุนเขา อ้าวแล้วป้าไปซื้ออะไรคะ ก็เนี่ยเขาลงขายทุเรียนร้อยห้าสิบ ทุเรียนหมอนทอง <laughs> ป้าก็เห็นว่ามันถูกดีร้อยห้าสิบ นึกว่าดาราเขาลดราคาให้ เออ โอเคครับป้า โอเค หนูก็เห็นใจป้านะ แต่ป้าไม่มีต่อมเอ๊ะเลยใช่ไหม ป้าไม่มีต่อมเอ๊ะเลยเหรอ ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองลูกละร้อยห้าสิบ ป้าต้องมีต่อมเอ๊ะบ้างนะ เออ ต่อมเอ๊ะควรทำงานบ้าง อืม ไม่กล้าซื้อของออนไลน์และจะอุดหนุนคุณแพรรี่ก็โดนอีกเนี่ย ปลาอินทรี ปลาอินทรีมันขายเท่าไหร่ล่ะ ก็ร้อยห้าสิบเหมือนกัน <laughs> ยังไม่เข็ด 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 เออ โดนหมอนทองลูกร้อยห้าสิบ มึงยังมาโดนปลาอินทรีแพ็คละร้อยห้าสิบอีก โอ้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะ ไปซื้อในตลาดยังไม่ได้เลยปลาอินทรีสดชิ้นหนึ่งอ่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวชิ้นหนึ่งอ่ะ ร้อยห้าสิบยังไม่ได้เลยค่ะ เออ ต้องตื่นก่อน บางทีป้าก็ไม่ตื่น ป้าก็หลับลึกไปหน่อย <laughs> ป้าก็หลับลึกหน่อย หลับลึกหลับไหล ทุกคนคะสามบ้านได้ไหมคะ กดตะกร้าให้หน่อยค่ะ ยังไม่เปิดอยู่ได้กี่วันประมาณ สองสาม เดือนค่ะ ทุเรียนไม่เน่าไม่เสียนะ เป็นผลไม้แปรรูปที่อยู่ได้นานมาก ทั้งทุเรียนทอด ทั้งทุเรียนกวน อยู่ได้ประมาณ สอง เดือนค่ะ อยู่ได้นานมากไม่ต้องกลัว สองเดือน สามเดือนอยู่ได้สบายนี่ไม่ได้พูดโอเวอร์นะ แต่ที่เขาขายกันน่ะ ที่เขาขายกันตามร้านขายของฝากบางทีอยู่ได้เป็นปีนะ แต่มันก็ไม่ไหวหรอกเป็นปีมันก็จะมีความเหม็นเหม็นหืนหืนนิดนึง เหม็นหืน กดได้ไหมคะ กดให้หนูหน่อยได้ไหมแม่ ไป เออ สามบ้านเองไป สามบ้านนะคะ ช่วยช่วยกัน สามบ้านช่วยกันค่ะ สามบ้านช่วยกันนะคะ ใจดีกดได้เลยค่ะ สามบ้านแค่นั้น ช่วยกัน ติดตามครีเอเตอร์ไลฟ์แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปค่ะ สามบ้าน ดันยอดหน่อยแม่ไป เออ อย่าให้ยอดมันดิ้ง อย่าให้ยอดมันนิ่งค่ะ ไป สามบ้านช่วยกัน ยอดมันนิ่งเกินไปแล้ว ช่วยกันเร็ว ตื่นเร็ว ยอดมันนิ่ง ยอดมันนิ่ง ไป สามบ้านช่วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ คนมีทอดมี ใจดีกดตะกร้านะคะ ไป ช่วยช่วยกัน อืม ไป สามบ้านเท่านั้นค่ะ ไปเหอะ ไปช่วยกัน ขึ้นฮอตหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ ทุเรียนทอด ทุเรียนทอดขึ้นฮอตร้อยสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เออ มาแล้ว งานเร็วงานไว เห็นปะล่ะ งานเร็วงานไว ไป ช่วยกัน โอ้ ไฟดับเหรอ หึ เอ้า ไฟตก อ้าว ไฟตกหรือไฟดับหรืออะไร ทำไม หึ ทุกคนโอเคอยู่ไหม อ่ะแล้วทำไมอยู่ดีๆ MacBook ดับ ทำไม MacBook ดับล่ะ หึ งงมาก ทำไม MacBook ดับล่ะ ไปทุกคนไป ทุกคนสองบ้านทุเรียนทอดน่าทานจังสั่งเถอะค่ะ สั่งเลยพี่ไม่ต้องไม่ต้องน่าทานพรีเมียมเกรด เอ นะคะรับประกันเรื่องความฉ่ำ รับประกันเรื่องความสดสดใหม่นะคะกรอบหอมอร่อย รับประกันจริงๆ ไป กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยไป กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะ กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้านะคะ ใจดีช่วยกันค่ะไป อันนี้อะไรเนี่ย ตามข่าวก็มีแต่ข่าวซ้ำๆขอหนึ่งออเดอร์นะคะคุณแม่ขอหนึ่งออเดอร์นะคะไป ช่วยกันหน่อย ช่วยดิฉันหน่อย แปดร้อย สองบ้านนะคะขอสองบ้านค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลย สองบ้านนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลย คุณแพรรี่ ด้าคืออะไรตาเหรอจะบอกว่าตาเหรอคะ จะบอกว่าตามั่ง ไป กดเลยแปดร้อยท่านน่ะ อืมแปดร้อยท่านมันไม่ใจดำหมดทั้งแปดร้อยคนหรอกมันต้องมีคนอุดหนุนบ้างแหละ มันจะใจดำทั้งแปดร้อยคนเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะมีคนใจดำทั้งแปดร้อยคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะกดเลย ไป กวนมีทอดมีกวนมีทอดมีใจดีกดเลย กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้าค่ะ ไป ช่วยกันนะคะแม่มาเร็ว ช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะ ขอจอขอใจนะคะ เก้าหมื่นสามพัน แล้ว เก้าหมื่นสามพัน ใจแล้วค่ะไป เก้าหมื่นสามพัน ใจละ <coughs> ได้รับแล้วอร่อยมากอันนี้จำได้เนี่ยร้านโชคดีโมบาย ร้านขายโทรศัพท์ใช่ไหมพี่ขายโทรศัพท์ใช่ไหม อืม ไปได้รับแล้วอร่อยมากขอบคุณนะคะขอบคุณแปดร้อยสี่สิบคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันแม้จะไม่กดสั่งเลยสักถุงก็ตามนะคะอืม เออสวัสดีแปดร้อยสี่สิบท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันแต่ยังไม่ได้กดสั่งสักถุงนะคะขอบพระคุณค่ะ เออไป อ่ะภูสิตาและอีกสามคนกำลัง ดูสินค้านะคะอ่ะกำลังดูก็กดเลย กำลังดูก็กดเลยค่ะไป กำลังดูก็กดได้เลย อย่าลืมกดนะกำลังจะกดสตัน <laughs> กดกดหน่อยไปพี่พูดเล่นพูดเล่นไปช่วยอุดหนุนหน่อยไปช่วยหนุนหน่อยเถอะไป ไปสักนิดนึง ถือว่าติ๋มขอ ต้นว่าน้ำโขง อุ้ยสวยจัง กดได้เลยค่ะแม่มาเร็ว ไม่ขายเป็นกิโลค่ะขายเป็นกำค่ะ ขายเป็นกำนะคะคุณพี่ขามีตะกร้าบอกอยู่นะคะ เราไม่ได้ขายเป็นกิโลนะคะคุณพี่จ๋า อืม นี่ใหญ่ไม่มาอยู่นะออเดอร์มันขึ้นอยู่ไปแม่ช่วยกันหน่อย อีกหกบ้าน อีกหกบ้านไปเอาให้มันเอาให้มันรอดเอาให้มันเอาให้มันผ่านไปให้ได้สิไปอ่ะหกบ้านหกคนเนี่ยอ่ะ อืม หกบ้านหกคนเนี่ยให้มันผ่านไปให้ได้ให้มันไปให้รอด หกบ้านหกคน มันต้องรอดสิมันต้องไปได้สิอ่ะ นี่มาอีกแล้วเสียงนี่ หกบ้านหกคน หกบ้านหกคนค่ะมันต้องไปได้มันต้องไปรอดไป เออมา หมดฤดูทุเรียนหรือยังทุเรียนลูกไม่มีแล้วค่ะทุเรียนลูกหมดแล้ว แต่แต่กวนกับทอดมีทั้งปีนะคะเขามีของทั้งปี แต่คนจะไม่ค่อยกินทุเรียนนิยมทุเรียนลูกแล้วเพราะเขาก็กินมาทั้งปีมันก็จะเป็นมันจะเป็นฤดูฤดูช่วงที่เขาชอบเขากินเขาทานกันเนาะเขาก็จะแบบไม่ได้แบบทั้งปี ผลไม้ต้องกินตามฤดูค่ะถึงจะอร่อยผลไม้นอกฤดูก็ ก็ไม่ค่อยอร่อยอีกนะมันไม่ฉ่ำมันไม่ฉ่ำมันไม่ค่อยมันไม่เหมือนผลไม้ในฤดูเหมือนทุเรียนอย่างเงี้ยถามว่าตอนนี้มีไหมมีค่ะแต่ก็ยังขายอยู่แต่ว่ามันจะ มันจะหนึ่งถุงค่ะมันจะ มันจะ อมน้ำหน่อยมันจะจืด เพราะช่วงนี้ฝนมันเยอะ สั่งแล้วค่ะพี่แพรรี่ขอบคุณค่ะฝนช่วงนี้ฝนเยอะทุเรียนช่วงนี้จะกลายเป็นจะเป็นทุเรียนที่อมน้ำเยอะ รสชาติไม่เหมือนในฤดู ห้าบ้านค่ะอีกห้าบ้านไปแม่ไปอีกห้าบ้าน อื นะ ใช่ถามว่ามันมีไหมผลไม้นอกฤดูมันมีแต่มันไม่อร่อยมันไม่เหมือนในฤดู เพราะในฤดูมันมาตามธรรมชาติ นะ ตามธรรมชาติเหมือนทุเรียนอย่างเงี้ย เมษาพฤษภามันเอ่อ ปลายฤดูร้อนต้นฤดูหนาวน้ำมันยังเอ้ยต้นฤดูฝนน้ำมันยังจะไม่ค่อยเยอะ น้ำจะไม่ย่อยเยอะแดดยังดีอยู่ผลไม้มันก็จะสุกงอมเต็มที่มันก็จะหอมหวาน มันจะสุกงอมเต็มที่ แล้วก็กินตามฤดูไป นะนั่นแหละ แต่ผลไม้แปรรูปมีทั้งปีค่ะผลไม้แปรรูปมันอยู่ได้นาน อีกสี่บ้านจ้าอีกสี่บ้านจ้า อีกสี่บ้านจ้าไปเลย สี่บ้านแค่นั้นปะ ช่วยๆกัน ถือว่าติ๋มขอช่วยๆกันนะคะ สู้อดสู้ทน